ทำหอยทอดอยู่ ไข่ไก่
แต่เสียนมาจนมาแต่เสียนมายังลำบาก
ไข่ไก่2 ฟอง
กู บักน้าคนนี้แม่จังไหน
วันนี้มีผู้ช่วยมา
จ้า
เมื่อวานขายดีไหมครับ
ขายดีจ้า
เมื่อวานขายดี เห็นว่าคนเยอะเมื่อวานมัน
กันหรือว่าจะใส่ รวมกัน
เท่ากันจะใส่กี่ลูกเนาะ
โอ้ special กระทะนี้ไข่4 ลูก2 ห่อ น้ำหมูหมักครับ คุณ
ไม่หมักอะไรหรอกลูก
หมูธรรมดาเนาะ
แต่ใส่ชูรสอยู่ไม่ได้หมักอะไร
อ๋อ
ตัวไม่อร่อยลูก
นี่ ใส่ไข่ใส่ไข่ ใส่ไข่ ใส่น้ำตาลเข้าไป ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะก็ขายไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
ขายได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้ได้มาขาย <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็ขายได้อยู่หรอก
ถ้ามากันแบบนี้นั่งรอ ขายดี
ขายดีนะ
แค่ลูก
ดูสังเกตดูแผงขาย
เอาละ
นี่ใส่ไข่ใส่ไข่ ปึ๊บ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 นี่เป็นไงโอ้เต็มกระทะเลย
สั่งใส่สี่ลูก
อันนี้2 ห่อนะเนี่ย เขาพิเศษใส่ไข่
แต่
เขาเรียกตลาดเก่าใช่ไหมป้าคุณย่าตลาดเนี่ย
ตลาด แต่ก่อนเป็นตลาด ยังไงล่ะ
เขาเรียกตลาดอะไรรถไฟเหรอ
ตลาดคุณพระศรี
ฮะ
ตลาดคุณพระศรีแต่ก่อน
เหรอ
50 บาทใช่ไหมแม่
แต่อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟนะทุกคนถ้าจะมาหา
70 คนกินก็รู้อยู่แล้วแหละ
แม่ทิพย์เนี่ย เผื่อคนอื่นไง ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยมาคือ
บอกเอาหยอกคุณก็เป็น
มาใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะทุกคนนะ ตรงนี้จะเป็นศาลเจ้านะเป็นศาลเจ้าที่เขาจัดงานงิ้วทุกปี มาก็จะเจอเลย
แล้วต่อใครตีมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาพากันเบิ้งนิ้วกันสิ อีเก๋มันน่ะนั่นแหละ
พอค่านี้ป้าไปถามยาก
ลูก
ในรุ่นอายุ 12 ปี ครับ กีฬามหาวิทยาลัยชิงชนะเลิศครับ ใช่ไหมหรือลูกอะไรนะ อ๋อเราผิด ขอแปดทีครับขออภัย ไว้จริงเลย
ผัดไทยมันต้องมีตัวนี้นะคุณย่านะตัวเนี้ยเนี่ยกุ้ยช่ายเนี่ยมันถึงจะถูกหลักเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อาจจะเข้าใจกันเรื่องในรอบรองชนะเลิศนะครับ
แล้วกินกับไอ้ หัวปีด้วยนะมันกินเลยหัวปี
มันสูตรของมัน
สูตรของมันน่ะ
ในรอบรองชนะเลิศ
กินกับหัวปีเนาะ
หัวปีมันบ่มีแต่ก่อน
ในวัน
หัวปี
อีก 2
มีอยู่
อ่า
วันนะครับ
แต่ช่วงหลังมา พอได้สั่งเขาเอามาให้
ครับ
ก็วันแรกวันนี้
บ่ มัน
มันจะ
นะครับ
ว่ามันกิน
มีมัน
การโค้ง
จ้ะ
มันจะมีถั่วงอกมีหัวปีแล้วก็
คารวะนะครับของ
จ้า
กุ้ยช่าย
ใช่
เออสูตรของผัดไทยแท้
แล้วบางครั้งก็เอาใส่
เทศบาลสวนสนุกครับกับทางด้านของเทศบาล2นะครับแต่คู่ที่2ก็เป็นคู่ใหญ่ครับที่จะมาก็
กินแล้ว อาบไปทั่วที่นะหัวปีเต็มไปหมดเลย
ไปไปเข้า
เทศบาลสวนสนุก
ๆครับ
คนเขาอยู่ข้าว
<laughs> แม้มีพุ่มกับบอกว่าเร็วเร็วเร็วคุณย่า
เขารออยู่ร้าน
เทศบาล 2นะครับถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญผู้ตรวจแข่งขันครับ
เร็วๆมีคนหิวข้าว
มันบ่สุกก็ออกบ่ได้ต้องให้มันแห้งไปทั่วที่
มาตรวจหลักฐานได้เลยนะครับทั้งสองทีมครับ ใครแต่งกายไม่เหมือนเพื่อนไม่อนุญาตให้ลงนะครับมาทั้งเสื้อ
คุณย่าต้องลองใบตองทุกอันเลยเนาะ
ครับ
ใช้ใบตองลอง
ถือว่าสุภาพ